Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เย้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สุดยอดไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพี่ปางยืนฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปางด้วยนะคะวันนี้ค่ะทางโชว์รูม
สวัสดีค่ะ
Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ปางค่ะซื้อรถกับทางเซลล์อันอันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ ประทับใจเลยค่ะ มาถึง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ford เอ่อ ราชพฤกษ์เหรอคะ
ค่ะ
ปกติต้องแถวบ้านนะคะ ทำไมมาติดใจ พอดีดู Social แล้วเจอน้องอัน ก็พอดีก็ทักหาเลย แล้วก็เลยแบบคุยกัน แล้วก็น้องเขาก็ให้คำแนะนำดี ก็ขับรถมาหาเลยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจ แต่ก็อาจจะรอนานหน่อยนะคะ ประทับใจค่ะ
<laughs> โซเชียลช่องทางไหนคะ
บริการดี อืม ดูในยูทูบค่ะพอดีแบบเออ
อ๋อ
ดูข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ ford เพราะว่าเราทำธุรกิจ ก็เลยอยากจะได้ไปแบบขยายสาขาเพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ย เพื่อส่งเด็ก เสร็จแล้วก็เลยน้องอันขึ้นเลย เราก็เลย เออ ถูกชะตามั้งคะ เราแบบ เออ น้องเขาน่ารักดี แล้วก็เลยโทรกลับ โทรคุยเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ชวนพี่เขาวันนั้นก็ไม่ได้เข้าร้าน แล้วก็ขับรถมาที่นี่เลย มาดูนัดค่ะ
อ๋อ ทำเกี่ยวกับอาหารประเภทไหนอยู่คะพี่ปาง
เออมีตัวซอส มีพี่ของมี่จะเป็น เป็น เอ่อ โรงงานน้ำปลาร้ากะปิด้วย แล้วก็จะทำหมวดน้ำพริก แล้วก็เป็น โอ อี เอ็ม ด้วยค่ะ
โอ้ ทำหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีเป็นแบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอันไหนมันเงียบเราก็จะดูว่าตลาดเป็นยังไง
เห็นบอกมีกุ้งดองด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลย ใช่ มี มีค่ะ แล้วก็เลยอยากจะแบบ เอ่อ ออก ford เพื่อที่ว่าจะขยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วทำไมถึงต้องเลือกใช้เป็น ford คะพี่ปาง
เอ่อ เรารู้สึกว่าแบบด้วยรูปทรง แต่ว่าที่บ้านเคยใช้ ford อยู่แล้วคันหนึ่ง เอ่อ แต่ว่าเป็นรถเล็กค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เคยลองรถใหญ่ แต่พอมาวันนั้นน้องอันให้ลอง เออ เราก็รู้สึกว่า เออ ชอบนะ ก็เลยแบบด้วยดีไซน์ด้วยอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ford เขาแบบความแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยชอบแล้วก็ตัดสินใจ ใช่ค่ะ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ อย่างงี้ต้องให้เครดิตแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่งั้นไม่มาไกลขนาดนี้ จริงๆอะซื้อที่ไหนก็ได้ แต่การบริการสำคัญ แบบถ้าเกิดเซลล์พูดไม่ดีหรือให้คำแนะนำเราก็อาจจะเปลี่ยนใจ แต่นี่น้องเขาแบบบริการทักตอนไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบเออต้องมาหาน้องแล้วค่ะ ไกลแค่ไหนก็มา นี่อยู่สุขาสามนะคะ
โอ
มาซื้อที่นี่นะ
้
ใช
<chuckles> คน่ละฝั่งเลย <chuckles> คนละฝั่งเลย
ใช่ คนละฝั่งเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราประทับใจค่ะ
อ่า อ่า สุดท้ายเลยค่ะ อยากให้ทางพี่ปางค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้า แล้วก็ฝาก อ่า บริษัท แล้วก็ฝากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่พี่ทำด้วย ช่องทางการติดต่อสามารถแจ้งได้เลยค่ะพี่
อืม ได้ค่ะ ก็คือ เอ่อ บริการประทับใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจ Ford นะคะ เอ่อ แนะนำเลยค่ะ Ford เอ่อ ราชพฤกษ์พระรามห้า
พระรามห้าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะบริการดีมากค่ะ คันต่อไปไม่แน่นะคะ ผู้จัดการจะพามาออกที่นี่อีกคันหนึ่งค่ะ
<laughs>
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝากด้วยนะคะ เป็นแบรนด์คุณนายนัว เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ เอ่อ รับทำซอส แล้วก็ เอ่อ เป็นน้ำกะปิปลาร้า แล้วก็ เป็นกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็จะมีสเต็กด้วยค่ะ แล้วก็เป็นหมวดน้ำพริกทุกอย่างค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อก็มีใน TikTok มีใน เอ่อ Shopee ค่ะ
โอ้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม
ค่ะ
Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
งั้นต้องขอขอบคุณพี่ปางมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสน้องอันได้ดูแลการออกรถครั้งนี้นะคะ ขอให้พี่ปางขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยเงินทองล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองนะคะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะออกเอเวอเรสต์อีกคันหนึ่งค่ะหนูรอนะคะ
ค่ะใช่ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดี
สวัสดี
ะค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะยินดีนะคะ โอเค